ธรรมบทแปลเรื่องที่ 192 เรื่อง พระอุชฌานสัญญีเถระ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภพระเถระรูปหนึ่งชื่อ อุชฌานสัญญี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ปรวัจจานุปัสสิสะ เป็นต้น ตอน คุณวิเศษไม่เกิดแก่ผู้เพ่งโทษผู้อื่น ได้ยินว่า พระเถระนั้น เที่ยวแสหาแต่โทษของภิกษุทั้งหลายเท่านั้นว่า ภิกษุนี้ย่อมนุ่งอย่างนี้ ภิกษุนี้ย่อมห่มอย่างนี้ พวกภิกษุ กราบทูลแด่พระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเถระชื่อโน้นย่อมกระทำอย่างนี้ พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในข้อวัด กล่าวสอนอยู่อย่างนี้ ใครๆไม่ควรติเตียน ส่วนภิกษุใดแสวงหาโทษของชนเหล่าอื่น เพราะความมุ่งหมายในอันยกโทษ กล่าวอย่างนี้แล้วเที่ยวไปอยู่ บรรดาคุณวิเศษมีฌานเป็นต้น คุณวิเศษแม้อย่างหนึ่งย่อมไม่เกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น อาสวะทั้งหลายเหล่านั้นย่อมเจริญอย่างเดียวดังนี้แล้ว จึงตรัสพระคาถานี้ว่า ปรวัชชานุปัสสิสะ นิจจังอุชฌานสัญญิโน อาสวาตัสสวัฏฐันติ อาราโซอาสวัคยา อาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคล ผู้คอยดูโทษของบุคคลอื่น ผู้มีความมุ่งหมายในอันยกโทษเป็นนิจ บุคคลนั้นเป็นผู้ไกลจากความสิ้นไปแห่งอาสวะ ตอนแก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อุชฌานสัญญิโน ความว่า บรรดาธรรมทั้งหลายมีฌานเป็นต้น ธรรมแม้อย่างหนึ่ง ย่อมไม่เจริญแก่บุคคลผู้ชื่อว่ามากไปด้วยการยกโทษ เพราะความเป็นผู้แสหาโทษของชนเหล่าอื่นว่า ควรนุ่งอย่างนี้ ควรห่มอย่างนี้เป็นต้น โดยที่แท้อาสวะทั้งหลายย่อมเจริญ เพราะเหตุนั้นบุคคลนั้น จึงชื่อว่าเป็นผู้อยู่ไกลคือแสนไกล จากความสิ้นไปแห่งอาสวะ กล่าวคือพระอรหันต์ ในเวลาจบเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่อง พระอุชฌานสัญญีเถระ จบ